ผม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 มันแตกพี่ออฟ
อ่า
Body language มา ทัดหูนี้โคเทริโอมาจ้ะ
ไหน
เอ้ยเอ้ย
ชีวิตจริงนอกจอเปล่า
ไอเนี้ยคิดจริง
อ่าคือเด็กอ่านบทอยู่แล้วแบบคือตอนนั้นอยู่กองอาติเด็กบอกเด็กบอกถ้าถ่ายเสร็จกูชอบมึงจริงๆมึงอย่าโกรธกูนะ
เขินครั้งหนึ่งที่แฟงที่เด็กก็พูดแบบนี้เหมือนกัน
อื
ตอน
ม
ตอนเก็บข้อมูลมนุษย์ป้าตอนสัมภาษณ์เด็ก
อื ม
ว่า
อ๋อ
เออเอ้ย
เฮ้ยนี่หลุดไปตอนไหนอะ
ตอนไหนนะพี่
อื
เอ้ยเนี่ยมันต้องมีอะไรแน
มอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้
่
เอ๊ะอากาศมันร้อนจังเปิด
นี่เอง
ๆเออเขินแฟรงค์ตื่นหรือยังคะ
แอร์
อ๋อตื่นแล้วครับปกติผมเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
ใช่ใช่
ปกติแย่กว่านี้มึงอะล้อเล่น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 
ไม่ตื่นต้องตีแล้วล่ะปกติไงปกติ
ปกติไปถึง
เฮ้ย
ไง
ปกติก็คือจุ๊บกันเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
ไหนๆลองลองได้ปะลองได้ปะ
อ่ะได้ได้ได้
นิดเดียวอีกนิดเดียว
นิ่งนิ่ง
นิ่ง
นิ่ง
ช็อต
เขินนะมันเขินเนี่ย
เอ อ
ผมอยากจะ
เห็นนี้มันเขินนะ
สาผมไหม
เด็ก
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อย่างนี้มันเขินก็ก็จริงๆเหมือนที่เขามีจีนโชว์ของนะ
อ่า
อ่า
หมายถึงตูดใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่
เอ้ย
ไอ้เด็ก
เอ้า
โว้ย
อืม
คือก็แบบเอ้ยคือออกมาผมก็ดูใช่ไหมล่ะเราก็เอ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ย
อ่าใครน่ารัก
อ่า
เออ
ใครน่ารัก
เออ
ต่อพูดต่อ
ไอ้น้องอะยังไม่ทันอะไรเลยไปชมตรงนี้แหละเออ
เล็กตัวจริงโรแมนติกไหมคะ
โรแมนติกมาก
หรอ
เขาถามแฟง
เอาเหรอ
โอ้โห
เด็กๆก็มีอยู่มีแบบเอ้ยแซวๆกันอะไรแบบนี้
อืม อื
ใช่
ม
อืม
โรแมนติกมันโรแมนติกลองคิดดูดิกูทำมึงเขินได้
โอ้
เออ
ย
เอาสิเว้ยขิงขิงเอาสิเว้ย
เก่งลูก เอาแล้ว dead air แล้ว
แล้ววันเนี้ยรักจริงต้องลองใจ
อืม ใช่
อืม
อืมยังไงอ่ะ
แต่ แต่ถ้าไม่แน่ก็อย่าลองเลย
เอ
เฮ้
เออ
อ
ย
รักไหมมาลองกัน
เออ
โอ้
พี่เอาครับพี่เอาเราอยู่
เหลืออะไรเหลืออะไร
อ่ะ
รถเราอยู่รถเราอยู่รถ
ตัว character ของ
เหมือนกันคือมันผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็
อ่า
ยิ่งคบกันมาสามปีเงี้ยก็จะมีความแบบ
แต่ไม่มีเวลาให้อ่ะโตขึ้นยังไงไม่จักใช้เวลา
อย่าเพิ่งมางอนเฮ้ย
เออ
จูบนะงอนกับจูบนะน่ะ
อ่า
อ่ เข้าใจป่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
อ่าตอนก่อนอุ่นดีนะ
โอ้ย
ลำใหญ่มาก
ไอเนี้ยคิดจริง